ถึงวันนี้นะคะคงจะมีคนน้อยมากล่ะค่ะที่ไม่รู้จักคุณเปาพีรดนย์เหมยากรนะคะ ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งและก็เป็น CEO ของ iHAVECPU นะคะซึ่งมีผู้ติดตามในโลกออนไลน์รวมกว่า 6 ล้านคนค่ะ จากผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งค่ะ ก็ใช้ชีวิตกันไปตามปกตินะคะ เดินตามความฝันมีเป้าหมายที่อยากจะทำค่ะ แต่จู่ๆเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันจนทำให้ไม่สามารถเดินตามเป้าที่ตั้งไว้ได้ เขาก็กลายเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่แบบไร้เป้าหมายนะคะ แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นผู้แพ้มาตลอดค่ะ แต่เมื่อเขาได้ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเอ้ยเราจะใช้ชีวิตแบบนี้ไปตลอดเลยเหรอ มันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จแบบทุกวันนี้ค่ะ เราจะได้อ่าน 73 วิธีคิดที่จะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นทุกด้านแบบทันตาเห็นจากคุณเปานะคะ ที่อยู่ในหนังสือเล่มแรกของเขาค่ะ ความลับของคนธรรมดาที่ทำอะไรก็สำเร็จในทุกวันค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เขียนขึ้นจากประสบการณ์จริงที่คุณเปาเนี่ยเขาได้ลองใช้กับตัวเองค่ะ โดยในเล่มนะคะ คุณเปาจะแบ่งวิธีคิดที่เป็นเคล็ดลับของความสำเร็จเนี่ยออกเป็นช่วงเวลาเช้า สาย เที่ยง บ่าย เย็น และก่อนนอนค่ะ ว่าแต่ละช่วงเนี่ยสิ่งที่เราควรคิดควรทำเพื่อให้เกิดความสำเร็จนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างวิธีคิดที่คุณเปาเขาแนะนำเอาไว้ในเล่มนี้กันนะคะ ข้อแรกค่ะ ให้ฝืนตัดใจลุกจากที่นอนทันทีที่เราตื่นนะคะ ให้ทำแบบนี้ต่อเนื่อง 21 วันค่ะ เพื่อขจัดนิสัยติดสบายตั้งแต่ลืมตาตื่นนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ เชื่อมั่นในพรแสวงและหมั่นตั้งใจทำสิ่งดีๆ จนมันกลายเป็นนิสัยที่ฝังลึกค่ะ เช่น การฟังพอดแคสต์หรือหนังสือเสียงที่จะช่วยเติมเต็มความคิดดีๆ หรือสร้างแรงบันดาลใจในระหว่างที่เราแต่งตัวหรือเดินทางไปทำงานค่ะข้อที่ 3 มันตั้งคำถามกับตัวเองในทุกๆปีนะคะ ว่าเราเนี่ยเกิดมาทำไม ถ้าเราจริงใจและชัดเจนกับตัวเองว่าเราเกิดมาเพื่อสิ่งใด เราก็จะได้คำตอบที่มันจะเป็นหมุดหมายของชีวิตของเราค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ เลือกเป้าหมายในวันนี้อย่างถี่ถ้วน โดยคำนึงถึงผลลัพธ์ในวันหน้าที่เราต้องการ ไม่ใช่แค่ความสบายในวันนี้เท่านั้นนะคะข้อที่ 5 หากวันไหนที่เรารู้สึกว่าเราเบื่อสิ่งที่เราทำอยู่ทั้งที่มันเคยเป็นความฝันของเรานะคะ ก็ให้เรามองย้อนกลับไปดูวันที่เราเนี่ยลำบาก เพราะเรายังทำตามความฝันไม่สำเร็จ จากนั้นก็ให้ท้าทายตัวเองด้วยเป้าหมายใหม่ๆ ที่จะมาเติมไฟแห่งความฝันให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ ข้อที่ 6 เมื่อท้อแท้ในการฝืนทำสิ่งใหม่ๆให้ชำนาญ ให้คิดซะว่านี่ไม่ใช่ความยากลำบากนะคะ แต่มันคือช่วงเวลาแห่งการปรับตัวค่ะ นี่ก็แค่ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ ในเล่มเนี่ยยังมีแนวคิดอีกมากมายที่ช่วยให้เราเนี่ยได้ทั้งวิธีการ หลักคิดเทคนิคในเชิงปฏิบัติและกำลังใจไปพร้อมๆกันค่ะ นี่คือหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะคะ ที่จะมาบอกเคล็ดลับของความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ที่เริ่มต้นด้วยการลงมือทำเพียงแค่สิ่งเล็กๆ แต่ทุกวันเท่านั้นเองค่ะ